เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ ปลุกผีแก้แค้น เสียงเอะอะโวยวายของหญิงชาราที่แสดงออกถึงความตระหนกขั้นสุดดังมาจากบ้านไม้หลังใหญ่สลับกับเสียงครางที่สำลักดังคนจมน้ำ กลุ่มคนที่นั่งกงสุราอยู่ยังแคร่ใต้ถุนบ้านสะดุ้งลุกพรวดตาลีตาเหลือกวิ่งไต่บันไดขึ้นมาบนบ้านเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ก็พอดีกับยายนอมหญิงชาราเจ้าของเสียงเอะอะโวยวายพรวดพราดหน้าซีดเผือดสวนออกมาเกือบจะได้วิ่งชนกัน อืมเกิดอะไรขึ้นร้องเสียงบ้านแตกเลยกำนันช่วยผัวของยายนอมร้องถามเสียงตื่นและสิ่งที่ได้เห็นสีหน้าซีดเป็นไก่ต้มของเมียคู่ทุกข์คู่ยากยิ่งตระหนกหนักเป็นร้อยเท่าพันทวี อิชบาอิชบามันเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่กำนัน ได้ยินเช่นนั้นผู้เป็นพ่อก็พุ่งตัวเข้าไปในบ้านด้วยความเป็นห่วงลูกสาวคนเดียวเมื่อไปถึงภาพที่เห็นเล่นเอากัดกรามกรอดใจกระตุกวูบชบาลูกสาวคนสวยกำลังนอนชักตาตั้งมือเท้าเกร็งร่างกายเหยียดยาวปากและจมูก มีเลือดสีดำสนิทปนกับน้ำสีเขียวข้นทะลักไหลออกมาเป็นสาย ม่านในตาเปิดกว้าง ตาขาวมีเส้นเลือดฝอยปูดโปนแตกออกจนข้างหนึ่งแดงเข้มหน้าสยดสยอง อิจบาอิจบามึงเป็นอะไร คำถามนั้นไม่ได้รับคำตอบใดๆเพราะเจ้าตัวแน่นิ่งไปแล้ว ลูกสาวคนเดียวของกำนันช่วยตายแล้ว และยังไม่ทราบสาเหตุอีกด้วย เนื้อตัวของสาวเจ้าขาวซีดตัดกับเส้นเลือดที่ผุดขึ้นให้เห็นเด่นชัดราวกับผิวหนังนั้นบางใสและไม่ใช่ของมนุษย์กลิ่นคาวกลิ่นเหม็นโชยออกมาคละคลุ้งเมื่อทวารของชบาเปิดออกเพราะเจ้าของสิ้นใจเสียงไหลนองออกมาจากใต้ร่มผ้าเป็นการตายที่น่าอนาถนักสำหรับคนงามอย่างเธอไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่พบบาดแผลจากอาวุธชนิดใดๆจับมือใครดมไม่ได้การตายของลูกสาวครั้งนี้กำนันจำเป็นต้องสรุปว่าเกิดจากการป่วยกระทันหันเกินกว่าที่จะเบี่ยงไปที่ประเด็นอื่นอีนางชบามันถูกของซะแล้วล่ะกำนันไอ้คนทำมันกะไม่ให้ทันได้รักษาเลยด้วย ตาทองสับปะเรือเท่าซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของกำนันที่มาร่วมร่ำสุราในคืนนี้ด้วยเอ่ยขึ้นกำนันช่วยเงยหน้าจากฝ่ามือที่รองรับน้ำมูกน้ำตาจนเปียกชุ่มถามกลับด้วยความสงสัย หมายความว่าอย่างไง ของของอะไรตาทองยังไม่ทันตอบในทันทีนั่งยองๆลงข้างศพแล้วพลิกร่างไร้วิญญาณของสาวเจ้าขึ้นเลิกเสื้อดูก็พบว่าแผ่นหลังขาวซีดมีร่องรอยของแหลมทิ่มแทงจนพรุนเป็นรังผึ้ง รอบรูเล็กๆนั้นช้ำเป็นจ้ำม่วงคล้ำและบวมเป่ง อืมเข็มพิษนะ ตาทองกล่าวเสียงเครียดเข็มพิษ กำนันช่วยทวนคำเสียงสูง ใช่แล้วเข็มพิษ ตาทองบอกว่าถึงจะเรียกว่าเข็มพิษแต่มันก็ไม่ใช่การลอบฆ่าแบบหนังจีนกำลังภายในแต่เป็นเข็มที่อาบยางหนองและน้ำเหลืองผีตายโหงด้วยการดื่มสารเคมีที่เป็นพิษต่อร่างกายจนชีวาวาย ในน้ำเหลืองจะมีทั้งสารพิษที่ถูกขับออกมาผนวกเข้ากับคาถาที่กำกับกักเอาดวงวิญญาณแค้นของผีเจ้าของน้ำเหลืองเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพความเข้มขลังจากนั้นก็ใช้อำนาจของหมอไสผู้ตั้งตัวเป็นนายของเหล่าภูตผีบังคับให้เข็มที่แช่ยาพิษที่ว่าพุ่งตรงเข้าทิ่มแทงร่างของเป้าหมาย มันเป็นวิชาไสยดำที่ไม่มีทางป้องกัน หนำซ้ำคนทำก็ต้องเก่งกาจอย่างมากทีเดียวเพราะนอกจากจะต้องบังคับผีพรายเจ้าของน้ำเหลืองแล้วยังต้องตั้งสมาธิเพ่งให้เข็มละลายจากถ้วยแช่ยาเพราะนอกจากจะต้องบังคับผีพรายเจ้าของน้ำเหลืองแล้ว ยังต้องตั้งสมาธิเพ่งให้เข็มละลายจากถ้วยแช่ยา ไปโผล่ในร่างศัตรูให้ได้โดยไม่พลาดในเวลาเดียวกันอีกด้วย คนที่ทำแบบนี้ได้มีไม่กี่คน และมีไม่กี่คนที่ข้ารู้จัก ซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ก็คือหมอเอี่ยมหมอคุณไสยแห่งบ้านปากฟังเท่านั้น เช้าวันต่อมาหลังจากจัดการตั้งศพลูกสาวที่วัดเรียบร้อย กำนันและตาทองมุ่งหน้าไปยังบ้านหมอเอี่ยมทันที ไปถึงก็พบว่าบ้านปิดเงียบ บรรยากาศวังเวงน่าขนลุก ดูไม่เหมือนสำนักอาจารย์คุณไสยที่ควรจะมีผู้คนคึกคัก มันแปลกๆแล้วนะแบบนี้ ตาทองเปรยออกมาพากันตรงดิ่งไปยังที่ตีนกระไดจังหวะนั้นเองความรู้สึกบางอย่างบังคับให้ทั้งสองเงยหน้าขึ้นมอง พบว่ามีร่างของชายชรานายหนึ่งยืนจ้องเขม็งมาทางพวกตนด้วยสายตาที่ไร้ความรู้สึก แต่กลับทำให้ขนลุกบับไปทั้งตัว เออ นั่นใช่หมอเอี่ยมหรือเปล่ากำนันช่วยอุทานและตั้งท่าจะปีนกระไดขึ้นไปหาแต่ตาทองรั้งเอาไว้เสียก่อนอย่าเพิ่ง นั่นมันไม่ใช่หมอเอี่ยมข้าหมายถึงไม่ใช่อย่างที่ควรจะเป็นที่สุด คำพูดที่เป็นปริศนานั้นก็ได้รับการเฉลยเมื่อทั้งตาทองและกำนันช่วยค่อยๆก้าวขึ้นไปบนบ้านแค่เพียงพ้นธรณีประตูชั้นนอกไปเท่านั้นต่างคนก็ต่างปิดจมูกกลิ่นเหม็นคาวเริ่มเน่านิดๆโชยคละคลุ้งตลบอบอวนไปหมดและต้นตอก็มาจากร่างที่เริ่มเน่าอืดนอนกลางแขนกลางขาอยู่ที่หน้าโต๊ะสำรับพิธีทางสว่างเดียวเพื่อค้นหาผู้ที่ทำร้ายลูกสาวกำนันช่วย กลับกลายเป็นร่างไร้วิญญาณที่เน่าเหม็นอยู่ตรงหน้า กำนันช่วยถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้นสิ้นไร้เรี่ยวแรงแต่รู้ตัวคนใจดำที่ทำกับอิชบามันได้ยังไงตาทองนิ่งไปอยู่ครู่รู้สึกมึนตึบกับเรื่องเช่นนี้แรกทีเดียวตนเองก็ฝากความหวังครั้งนี้ไว้กับหมอผีคุณไสยผู้นี้เพื่อสืบหาตัวคนบาปที่พรากเอาลมหายใจของสาวชบาซึ่งเปรียบเป็นลูกหลานของตนไกลๆเนื่องด้วยได้เห็นได้อุ้มสาวนางนี้มาตั้งแต่ยังเป็นเด็กตัวแดงๆแต่แล้วก็เหมือนจะคิดถึงบางสิ่งบางอย่างได้รีบบอกกำนันช่วยปากคอสั่นเอานะยังมีอีกทาง หลังจากแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจัดการกับร่างบวมอืดของหมอเอี่ยมเรียบร้อยตาทองบอกให้กำนันไปอยู่ที่วัดเพื่อจัดการงานศพของลูกสาวตนเองเสียและอย่าเพิ่งกระโตกกระตากไปตนจะจัดการเอง จากนั้นตาทองก็หายหน้าไปจนกระทั่งดึกดื่นคืนเดียวกันก็มาเรียกหากำนันที่ศาลาตั้งศพ มีอะไรหาตัวคนที่ทำกับอิชบามันได้แล้วหรืออืมยังเลย ตาทองตอบเสียงเรียบกำนันช่วยมองหน้าเลิกคิ้วสูง แต่ข้ามีวิธีที่ดีกว่านั้น ยังไง น้ำเสียงของกำนันช่วยมีทั้งความลิงโลดและความประหลาดปะปนกันตาทองเหลียวซ้ายแลขวาราวกับจะดูว่าพื้นที่ตรงนั้นมีใครแอบฟังอยู่หรือไม่ก่อนจะกระเถิบเข้ามาใกล้กำนันช่วยอีกนิดกระซิบเสียงเครียดปลุกผีอิชบาไปจัดการกับไอ้คนทำสิ ทั้งสองพากันกลับไปที่บ้านของกำนันช่วยพร้อมด้วยข้าวของสำหรับทำพิธีที่ตาทองจัดเตรียมเอาไว้ไปถึงก็ตั้งโต๊ะลงตรงหน้าจุดที่ชบาตายคราบเลือดคราบของเสียที่ยังติดเป็นร่องรอยให้เห็นเป็นคราบจางๆตาทองจัดการเอาเสื้อผ้าของคนตายวางเอาไว้ตรงหน้า ข้างๆเครื่องเซ่นอาหารข้าวหวานล้อมสายสิญจน์ขึ้นเป็นสองวง วงหนึ่งพวกเขานั่งอยู่ด้านใน ส่วนอีกวงล้อมบริเวณที่ชบานอนตายเอาไว้เที่ยงคืนครึ่งเวลาที่ตาทองหมายเอาไว้เสียงสวดคาถาด้วยน้ำเสียงสูงๆต่ำๆและสำเนียงแปลกๆก็ดังก้องขึ้นกำนันช่วยได้แต่นั่งเงียบรอดูเหตุการณ์ว่าจะเป็นไปในทางใดต่อไปอาการขนลุกชูชันวูบวาบขึ้นเป็นระยะยังยากจะกลั้นไหวเปลวไฟที่เต้นเร่าอยู่บนเทียนเล่มสีดำตรงหน้าซึ่งเป็นความสว่างเดียวของพวกเขาทั้งๆที่หน้าต่างและประตูปิดสนิททุกบานอากาศรอบตัวทั้งสองเย็นเยือกลงอย่างฉับพลัน จนกำนันรู้สึกได้แล้วจู่ๆความสว่างเดียวที่ว่าก็ดับพรึบ ทั่วทั้งบริเวณมืดสนิทดำกำนันช่วยสะดุ้งเฮือกเผลอขยับตัวเข้ามาหาตาทองโดยไม่ได้ตั้งใจฝ่ายตาทองเองก็ยังคงท่องบนพระคาถาเสียงดังไม่ยอมหยุดซ้ำยังเร่งเร้าจังหวะเปล่งเสียงดังเข้มขึ้นเป็นกำลังฉับพลันก็เกิดแสงสว่างขึ้นเทียนไขที่ดับวูบกลับติดขึ้นมาเองได้ภาพตรงหน้าเล่นเอากำนันช่วยร้องลั่นดีดตัวเกือบออกนอกสายสิญจน์ดีที่ว่าตาทองไหวตัวทันหันมาคว้าแขนเอาไว้ได้สาวชบาในร่างผีสางยืนตัวซีดตาเหลือกจ้องพวกเขาอยู่ตรงหน้า ใบหน้านั้นเรียบเฉยเย็นชาไร้ความรู้สึกจมูกและปากยังมีเลือดเสียและน้ำเขียวๆไหลรินออกมาเป็นสายไป ไปจัดการไอ้คนที่ทำกับมึง ขาดคำของตาทองผีสาวชบาเอียงหน้าเล็กน้อย สะแยะยิ้มเหี้ยม อวดฟันฟางที่ดำขลับเพราะคราบเลือดมารอบบริเวณนั้น โกงคอหอนหวยหวนเย็นเยียบ พลันหน้าต่างทุกบานเปิดผางออกแล้วร่างของผีสาวชบาก็ละลายหายไปดังสายหมอกต้องลมแรง พร้อมๆกับเสียงหมาหอนห่างออกไปเรื่อยๆหากเงี่ยหูฟังดีๆจะได้ยินเสียงหัวเราะเล็กแหลมปะปนไปด้วย ทีนี้ก็รอฟังข่าวอย่างเดียว ตาทองว่าเสียงเหี้ยม กระท่อมหลังหนึ่ง ที่ตั้งตระหง่านสงบนิ่งอยู่ท้ายไร่ผลไม้ของผู้ใหญ่สอน ชายสามคนนั่งร่ำสุรากันเงียบๆไม่เอะอะโวยวายดังเช่นคนที่กำลังสุนทรีควรจะเป็น สองในสามคือผู้ใหญ่สอนและนายศักดิ์ลูกชาย อีกหนึ่งคือนายแห้วลูกน้องคนสนิทของนายศักดิ์ทั้งที่มีเหล้าฝรั่งอย่างดีและกับแกล้มรสโอชาตั้งอยู่ตรงหน้า แต่ทั้งสามกลับเอาแต่นั่งเงียบขรึม บ้างก็ยกแก้วขึ้นจิบเพียงเล็กน้อยแล้ววางลงพลางถอนหายใจยาว มันจะไปได้สวยใช่ไหมผู้ใหญ่ไอ้กำนันนั่น มันจะสาวไม่ถึงตัวเราใช่ไหมเพราะถ้าเป็นแบบนั้นฉันติดคุกหัวโตแน่ นายแห้วถามเสียงเครียด สีหน้าบ่งบอกอย่างชัดเจนว่า เวลานั้นมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ในหัวจนปวดนึบ ก็เออสิวะ ผู้ใหญ่สอนตอบเสียงกร้าว มันจะสาวจากอะไรหลักฐานก็ไม่มีสักอย่าง ลูกสาวมันตายก็จับมือใครดมไม่ได้ส่วนไอ้หมอเอี่ยมมึงก็จัดการปิดปากไปแล้ว ด้วยมีดที่เหน็บเอวมึงอยู่นั่น จำไม่ได้แล้วหรือ มึงไม่ต้องคิดอะไรมากมายความเห็นตรงจนเกินไปของมันนั่นแหละที่ทำให้ลูกสาวมันต้องตาย แต่ฉันก็เป็นกังวล มึงจะกังวลทำหาอะไรรอให้พ่อกูขึ้นเป็นกำนันเมื่อไหร่ ก็ไม่มีใครทำอะไรมึงได้ต่อให้รู้ว่ามึงเป็นคนทำหลักฐานก็ไม่มีอยู่แล้วทางผู้ใหญ่บอกว่าจะจัดการเรื่องนี้ให้ เงียบปากแล้วแดกเหล้าไปเถอะนะ นายศักดิ์ตะคอกใส่ ยกแก้วใสใส่น้ำสีอัมพันกระดกรวดเดียวจนหมดทันใดนั้นเอง
พี่ศักดิ์ พ่อผู้ใหญ่สอนจ๋า ช่วยฉันด้วย ฉันมีเรื่องจะร้องทุกข์
หญิงสาวที่ร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากด้านนอกทำเอาทั้งสามชะงักงันเสียงนั้นเย็นยะเยือกยานครัง สร้างทั้งความแปลกใจและขนลุกในเวลาเดียวกัน ใครวะมาร้องดึกดึกดื่นดื่นแบบนี้ไม่รู้จักกาลเทศะเอาซะเลย ผู้ใหญ่สอนบนอุบเดินออกไปด้านนอกชานกระท่อมพร้อมปืนลูกซองในมือพยายามแลหาว่าใครกันที่เป็นต้นตอของเสียง แสงสลัวรางจากจันทร์กระจ่างสาดส่องเล็ดลอดมาตามสุมทุมพุ่มไม้เกิดเป็นเงาดำดูประหลาดตาแล้วสายตาของเขาก็ไปหยุดที่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่บริเวณโคนต้นที่แสงส่องพอให้เห็นสลัวมีร่างของใครคนหนึ่งยืนนิ่งอยู่จากที่เห็นเป็นชายผ้าถุงจึงรู้ว่านั่นเป็นผู้หญิงแน่ๆใครผู้ใหญ่สอนตะโกนถาม มีอะไร
ฉันถูกทำร้าย มีพวกชั่ว มันรวมหัวกันทำร้ายฉัน พวกมันต้องการเอาฉันเป็นคำขู่ ให้พ่อของฉันทิ้งตำแหน่งกำนัน
คำพูดของหญิงสาวสร้างความประหลาดใจให้ผู้ใหญ่สอนอยู่ไม่น้อย ขณะที่กำลังยืนอึ้งพยายามครุ่นคิดว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นใคร จู่ๆผู้ใหญ่ใจทมิฬก็ต้องตาเหลือกเมื่อเห็นสาวนางนั้นก้าวออกมาจากเงามืดนั่นคือผีสาวชบา ที่ยืนยิ้มเหี่ยมจ้องตนเขม็งมือที่ซีดขาวเล็บยาวดำกลับยกขึ้นชี้มาทางผู้ใหญ่สอน
พวกมึงจ้างหมอผีมาทำกู
พวกมึงฆ่ากู ผู้ใหญ่สอนตาเหลือกตวัดปืนขึ้นเหนี่ยวไกใส่ทันทีร่างที่ยืนยิ้มเหี้ยมอยู่เบื้องล่างหายวับไปกับตา ฉับพลันบังเกิดความเย็นเยียบขึ้นข้างตัว พร้อมกับเสียงกระซิบข้างหูด้วยอาการสะใจ
อยู่มาจนจะแก่ตายแล้ว ไม่รู้หรือว่าปืนยิงผีไม่โดน
แล้วภาพเบื้องหน้าก็แปรเปลี่ยนไปมันไหววูบและปรากฏใบหน้าบวมจุของผีสาวชบาขึ้นศีรษะของผู้ใหญ่สอนถูกจับบิดสุดแรง เสียงดังกรับเมื่อกระดูกคอหักหลุดออกจากข้อต่อที่เชื่อมกันความเจ็บปวดแล่นปราดเพียงชั่วครู่ผู้ใหญ่สอนก็ไม่รับรู้อะไรอีก
เกิดอะไรขึ้นพ่อ ยิงอะไร
นายศักดิ์และนายแห้ววิ่งออกมาดูหน้าตาตื่นเมื่อสิ้นเสียงปืน ภาพที่เห็นคือผีสาวชบายืนหันหลังก้มร่างที่มีศีรษะผิดรูปของผู้ใหญ่สอน กำลังจะวิ่งหนีก็รู้สึกว่าร่างถูกตรึงให้ยืนนิ่งเบิกตาโพลงอยู่แบบนั้นจู่ๆตะเกียงเจ้าพายุที่แขวนอยู่ผนังกระท่อมก็ร่วงลงมาที่พื้น ครอบแก้วแตกพร้อมกับเปลวไฟที่ลุกพลึบมอดไหม้ลามไปตามไม้ฟากที่ปูพื้นเปลวไฟและไอร้อนเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนายศักดิ์และนายแห้วเห็นกับตาว่าท่อนล่างของตัวเองตกอยู่ท่ามกลางกองไฟแต่ไม่สามารถทำอะไรได้จะร้องก็ร้องไม่ออกได้แต่เจ็บปวดทรมานสุดชีวิตยืนนิ่งเป็นเสาหินถูกไฟเผาอยู่แบบนั้นเสียงหัวเราะด้วยความสะใจของหญิงสาวนางหนึ่งแว่วห่างออกไปทุกทีเสียงครืนโครมเมื่อกระท่อมหลังนั้นถูกพระเพลิงโหมจนเสียหายพังลงมาทับร่างของทั้งสามให้มอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านการแก้แค้นสำเร็จแล้ว รุ่งเช้ามีข่าวว่าผู้ใหญ่สอนและลูกชายรวมถึงลูกน้องคนสนิทตายในกองไฟ ผู้คนไปพบซากกระท่อมเหลือเพียงเถ้าถ่านและเสาผุพังร่างของทั้งสามเหลือเพียงกระดูกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น